เชียงรายหวาน ณเดชน์ ญาญ่า หมาก คิมเบอร์ลี่ จัดทริปสัมผัสอากาศหนาว รักมิตรภาพของแก๊งนี้จริงๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคิมเบอร์ลี่ ญาญ่า ณเดชน์ หมากปริญ เรียกได้ว่ามีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ เพื่อนซี้แก๊งนี้เขาก็จะหาวันว่างไปพักผ่อนด้วยกัน อย่างภาพก่อนหน้านี้ที่มีคู่ของมากกี้และป๊อก 3 คู่หวานพากันไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน และล่าสุดเมื่อคิมเบอร์ลี่ ญาญ่า ณเดชน์ หมากปริญ แก๊งเพื่อนซี้ควงคู่หวานกันเป็นคู่ๆ พากันไปเที่ยวพักผ่อนรับลมหนาวถึงจังหวัดเชียงราย โดยทั้ง 4 คนนั้นได้โพสต์รูปกรุ๊ปช็อตน่ารักน่ารัก ท่าโพสดูสบายๆ สมกับเป็นแก๊งเพื่อนซี้กับทริปรับอากาศหนาวเย็นอยู่ที่ 19 องศา ซึ่งงานนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่านอกจากความหนาวแล้ว ความหวานมากด้วย คู่ ny กับคู่ mk หวานไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ ทั้งภาพช็อตที่หมากนั้นนอนตักคิมเบอร์ลี่ และความน่ารักมุ้งมิ้งของณเดชน์ญาญ่ากับ costume และการทาเล็บคู่ช่างน่ารักน่าเอ็นดูกันจริงๆเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าหวานแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ